ถามว่าการเปิดปิดด่านที่เมื่อวานนี้สมเด็จฮุนเซนบอกว่าไม่เรื่องปิดด่านถ้าไทยอยากจะปิดก็ปิดไปเลยร้อยปีห้าร้อยปีอย่างเงี้ยมันสะท้อนอะไรต่อในเรื่องของการประเมินสถานการณ์
ไปร้อยปี
ก็สื่อมวลชนคงคิดได้นะว่าเขาหมายความว่ายังไง แต่หมายความว่าถ้า ฝากสื่อมวลชนไปลองไปดูรายละเอียดใน เจ ดี ซี ดีๆนะใน เจ ดี ซี เนี่ยเขาจะงดการพูดที่ยั่วยุ แล้วก็ ต้องแสดงความมุ่งมั่นที่จะไปสู่สันติภาพ แล้วการที่เขาพูดอย่างนั้นนะเขามุ่งมั่นหรือไม่นะครับ ส่วนตัวผมเองที่ผมเคยพูดว่าไม่ต้องมาคุยกับผมแล้ว เพราะว่าก็ ประชาชนคนไทยนะไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นผมก็ผมก็บอกว่าผมไม่พูดเรื่องการปิดด่านก็ผมก็ตอบไปตามที่คนไทยความรู้สึกของคนไทย หรือว่าความเห็นของคนไทยความต้องการของประชาชน เพราะฉะนั้นผมต้องทำตามความต้องการประชาชน และอย่างหนึ่งก็ในเมื่อทางฮุนเซนบอกว่าร้อยปีไม่ต้องเปิด ผมก็สบายใจว่าชีวิตนี้ผมคงไม่ต้องคุยกับผมเรื่องเปิดด่านแล้วนะครับ ขอบคุณนะ